สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยายทองช่องตามติดเมียฝรั่งชาแนลเลยจ้า หลังจากห่างหายไปสองอาทิตย์กว่าๆเนาะ บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปเพราะหยังข่อยละกุ้มใจข่อยกุ้มใจกับบักพริเอ้บักเขียข่อยข่อยปลูกบักเขียมันบ่ ติดหน่วยให้ข่อยพี่น้อง ดอกออกอยู่ดอกน่ะดกดกพี่น้องดอกดก ดอกดก แต่ว่า มันโลน แต่ว่าบักพริกน่ะโอเคพี่น้องพริกน่ะโอเค พริกน่ะโอเคมากๆกำลังกำลังกำลังติดหน่วยดกดอกกระดกบักพริกน่ะบักพริกข่อยบ่ห่วงเลยบักพริก ปลูกบักพริกมา หกเจ็ดปี เนาะปีนี้ก็เข้าปีที่แปดที่เจ็ดที่แปด ก็ได้กินสุปีบักพริกนะก็ได้ปีละสามสามโลสี่โลห้าโลก็ว่าไปแล้วแต่ปลูกหน่อยปลูกหลายพี่น้อง แต่ว่าบักเขีย ข่อยปลูกบักเขียมาสองสามปี ปีแรกข่อยปลูกอยู่ระเบียงบ้าน ปลูกอยู่ระเบียงบ้านก็พอได้กินหน่วยพอได้เล็มหน่วยก็ปลูกหน่อยๆต้นก็พอได้กินพี่น้อง บักเขียยาวเด้อเว้าแล้วก็ได้เนาะ บักเขียยาวก็บ่ได้เอามา เดี๋ยวนี้ตมเยอรมันเคร่งครัดให้บ่ให้เอาพันธุ์ผักบ่ให้เอาผักบ่ให้เอาหยังเข้า ก็สิบ่มีดอก บัดที่นี่ พี่น้อง การแก้ปัญหาจั่งใดบอกข่อยแหน่แก้ปัญหาจั่งใด บัดที่นี่ข่อย ข่อยมัก ข่อยมักเอ่อ ปุ๋ยจุลินทรีย์ไว้ พี่น้องเห็นบ่ ข่อยมักปุ๋ยจุลินทรีย์ไว้น้ำแดงดีดี สองอาทิตย์หด สองอาทิตย์หด มันก็โลนคือเก่าแต่ว่าความงามน่ะงาม ความงามน่ะนางงามมากแต่ว่า ก็บ่ติดดอก บัดที่นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้อง อ้าวหมองกลับกล้องข่อยอยู่สา ข่อยเราบ่เห็นหมองกลับกล้องพี่น้องโทรศัพท์แนวไหนบ่มีหมอง เอาไปเอามาก็บ่เห็น แดดร้อน นี่ พี่น้องเห็นบ่ ดอกดกเด้ พี่น้อง ดอกดกดก ดอกดกมากๆนะ อันนี้แดดช่วงอยากร้อนหน่อยนึง เนี่ยดอกดกพี่น้องแต่บ่ติดดอกเอ้ยแต่บ่ติดหน่อย มันเป็นมาแล้วมันก็โลนเป็นมามันก็โลนเมื่อวานข่อยตัดกิ่งมันออกข่อยตัดกิ่งมันทิ้ง ข่อยตัดกิ่งมันทิ้งมันอุ้มมันคุ้มกันโพด ข่อยก็เลยตัดออกให้มันเหลือหน่อยๆแล้วบัดทีนี้ เข้ามาเบิ่งกัน เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บักเพียข่อยดกดกเด้งามพร้อม ทั้งงามทั้งหยัง งามก็งามดอกก็ดก บัดทีนี้ โอ้ยแดดร้อน ข่อยก็เลยลองเฮ็ดอีก ข่อยลองเฮ็ด ข่อยมีกล้องอยู่เด้แต่ข่อยก็บ่ได้จับ ก็บ่ได้เอาขากล้องใส่ขากล้อง ข่อยละจับอยู่ ขากล้องข่อยก็มีอยู่พี่น้อง เด้อ ข่อยละอัน ข่อยละเฮ็ดอ่า ปุ๋ยอ่าปุ๋ยอินทรีย์ข่อยก็เฮ็ดพี่น้องปุ๋ยอินทรีย์ข่อยเฮ็ดไว้ข่อยฮองน้ำฝน ข่อยฮองน้ำฝนแล้วข่อยก็เฮ็ด เวลาฝนตกมาฮองน้ำฝนใส่กะละมัง เอากะละมังมาฮองน้ำฝนแล้วก็ตักใส่เอ่อแกลลอน แล้วก็เฮ็ดปุ๋ยจุลินทรีย์น้ำแดงดีกระโดดแดงดำแดงจนดำเลยพี่น้อง ช่วงช่วงนี้มันแดด เยอรมันปีนี้แล้งพี่น้อง หนาวโดนแล้วก็แดดแห้ง แล้ว ข่อยที่แก้ปัญหา ข่อยแก้ปัญหาคือ หดจุลินทรีย์ก็แล้วเนาะ หดปุ๋ยจุลินทรีย์ก็แล้วเฮ็ดปุ๋ยจุลินทรีย์ใส่ปุ๋ยขี้งัวอัดเอ้ยขี้ขี้งัวขี้ม้าอัดแท่ง ผัวซื้อมาสั่งให้ผัวซื้อมาให้นี่ ปุ๋ยขี้งัวขี้ม้าอัดแท่งพี่น้อง ปุ๋ยขี้งัวขี้ม้าอัดแท่ง อ่า ก็ซื้อมาให้ใส่ ซื้อมาใส่ ความงามน่ะเป็นที่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าถามว่ามันงามโพดมันบ่ติดดอกติ มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่า มันก็งามของมันอยู่แล้วนะถึงที่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่มันก็งามอยู่แล้วเพราะว่าดินมันดีนะบ้านนี้เมืองนี้ปลูกผักมันก็งาม ความงามน่ะที่หนึ่งเลย มาที่นี่ดอกนะดกดกพอมันดอกมามันพอมันยุบแล้วมันก็โลนมันบ่ติดหน่วยให้ มาที่นี่ข่อยก็เลยลองมาเฮ็ด นี่ ปุ๋ยฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่นี่ลองเฮ็ดฮอร์โมนไข่ ปุ๋ยจุลินทรีย์แล้วบ่แล้วปุ๋ยจุลินทรีย์ใส่แล้วปีกายนี่ก็บ่เป็นหน่วยข่อย ปีกายนี่บักเขียข่อยต้นงามงามก็บ่เป็นหน่วยข่อยปลูกอยู่ตรงนี้ ข่อยปลูกอยู่ตรงนี้ปีนี้ข่อยบ่ปลูกปีนี้ข่อยปลูกพริกตรงนี้ ตรงตรงตรงบักเขียเมื่อกี้นี่ข่อยอ่าปลูกพริก ตรงตรงพริกนี่ปลูกบักเขียปีที่แล้ว แต่บักเขียบ่เป็นหน่วย พันธุ์ใดก็บ่เป็นหน่วย แต่บักเขียยาวน่ะเป็นหน่วย บักเขียยาวซื้ออยู่นี่เอามาปลูกอะเป็นหน่วยเบี้ยเบี้ยมันที่เฮาซื้ออยู่นี่น่ะหน่วยแหล่ๆน่ะพี่น้องอันนั้นเป็นหน่วยบักเขียบ้านเขาเป็นหน่วย แต่บักเขียบ้านเฮาบ่เป็นหน่วย ดอกดกบ่แพ้หักติดดอกมาแล้วก็โลนติดดอกมาแล้วก็โลน อันนี้ข่อยก็เลยลองเบิ่งเนี่ย มื้อเช้าอันข่อยมักข่อยมักไว้ตั้งแต่มื้อวันศุกร์เนาะวันศุกร์มื้อนี้ก็วัน
Quiet there. They're also
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันพุธบ่
game and they're really focused, but this lack of noise
อ่า บัดที่นี่ข่อยมื้อเช้านี่ข่อยก็
process and, you know,
ผสม
enjoy
ผสมน้ำ
Philippines or Creamline is a team known for their
นี่พี่น้อง
and they need
ข่อยผสมน้ำแล้วข่อยก็ขีดยอดมันมื้อเช้านี่ข่อยลงมาขีดแต่เช้าข่อยลงมาขีดตั้งแต่หกโมงเช้าอยู่นี่เนาะหกโมงหกโมงหกโมงครึ่งมื้อเช้าข่อยลงมาขีดข่อยเอาใส่สองฝาสองฝานี่กับอันนี้สองลิตรพี่น้องสองลิตรอืมข่อยใส่แม่นสองฝาสองลิตรใส่ลิตรละฝาเลยข่อยเออก็ติโลถ้าเบิ่งตอนต่อไปว่ามันติดติดบ่ติดพี่น้องถ้ามันติดเฮาก็ว่ากันไปถ้ามันบ่ติดเฮ็ดจังไดพี่นี่เบิดทางแก่ข่อยก็สิถอนทิ้งล่ะข่อยนายอดซาปลูกทนุถนอมสัวนางสิใหญ่สัวติหยังโอ้ยหดน้ำเสียค่าน้ำค่าไฟไปจักกี่บาทล่ะบ่เป็นหน่วยงามบ่เพเลยพี่น้องงามเอางามเอาดอกก็ดกอืมแต่บักเขียเขี้ยเอ้ยบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันเลยปลูกทิ้งซื่อๆบักพริกเอ้ยบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันเลยปลูกลงดินหดน้ำซื่อๆปุ๋ยปุ๋ยบ่ได้ใส่คือกันแต่ว่าบักเขียเนี่ยเออก็ปลูกคือกันลงดินคือกันเป็นหยังมันติดดอกมาแล้วมันก็หล่นปุ๋ยจุลินทรีย์ก็ใส่คือกันปุ๋ยขี้งัวก็ใส่คือกันแต่ว่าก็บ่ได้ใส่ดุใส่โดนได้อาทิตย์ใส่สองอาทิตย์ใส่เที่ยแต่ว่าปุ๋ยขี้ปุ๋ยคอกน่ะข่อยใส่ตั้งแต่ข่อยปลูกใหม่ๆแล้วก็เอามาโรยอีกเที่ยหนึ่งตอนมันกำลังติออกดอกแค่โรยซื่อๆโรยพอมันละลายนะแล้วบัดปุ๋ยจุลินทรีย์นี่จำความได้นะพริกน่ะข่อยใส่ไปสองเที่ยตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่ได้สิบกว่ามื้อข่อยใส่ข่อยหดแล้วบัดทีนี้พอมันเริ่มออกดอกข่อยก็หดแค่นั้นเองแต่ว่ามันมันก็ติดหน่วยดกอยู่เด้ดอกก็ดกอยู่เด้แต่บักเขียเนี่ยดอกดกบ่แพ้พี่น้องแต่บ่ติดหน่วย ดอกดกพอดอกยุบแล้วมันก็โลนขวนก็โลน พอดอกมันดก ดอกมันบานพอมันยุบแล้วขวนมันก็โลนจังซี้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดแก้ปัญหาจั่งใดปุ๋ยฮอร์โมนไข่นี่สิแก้ปัญหาได้บ่กับดอกบักเขียโลนพี่น้อง อันอื่นข่อยบ่ห่วงข่อยห่วงแต่บักเขียบักพริกบักเขียไอ้บักพริกบักพริกบักเขียเคียมันเป็นหน่วยได้กินแล้ว บักเขียเคียข่อยเก็บไปตากแดดไว้พุ่น เก็บไปหั่นหั่นคลุกเกลือแล้วก็ตากแดดเพราะว่ามันกินบ่ทัน เพราะว่าปกติฝรั่งก็บ่ค่อยมักกินบักเขียเคียข่อยก็บ่ค่อยมักกินนอกจากที่ใส่ส้มตำแต่ข่อยมักปลูกแต่ก็ปลูกบ่หลายดอกปลูกอยู่ห้าต้น ปลูกอยู่ห้าต้น นี่แหละพี่น้อง ก็สิมาอั่น เว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะจ้ะยายทองเยอรมันเด้อจ้าผู้ใดฮู้วิธีอ่าบักเขียติดลูก บอกยายทองมาแหน่เด้อพี่น้องยายทองเยอรมันจ้า สวัสดีจ้า หลังจากที่อัน หลังจากที่เอ่อ บักเขียมเอิ่มข่อยเดินเอ่อยืนบังแดดนะพี่น้อง ข่อยปลูกบักเขียบักเขียข่อยมันบ่อ่าติดหน่วยพี่น้องมันเป็นดอกแล้วมันก็โลนเป็นดอกแล้วมันก็โลนเนาะ มันโลนมาตั้งสามสี่รุ่นแล้ว บัดที่นี่ดอกดกเด้พี่น้อง นั่งกันนะ เนี่ย ดอกดกดกดอกดกทุกต้นพี่น้องดอกดกทุกต้น ดอกดกมากเลยบักเขียแต่มันบ่ติดหน่วยพี่น้อง มันบ่ติดหน่วย แล้วบัดที่นี่ เอ่ออันนี้อยู่เยอรมันเด้อจ้าเยอรมัน ปลูกบักเขียมาปีเอ่อตั้งแต่ปลูกบักเขียมานี่ก็สองสามปีแล้วเนาะพี่น้อง ปีนี้ก็ปีที่สี่ล่ะ ตอนทุกปีข่อยปลูกอยู่ระเบียงบ้านมันก็พอได้กินระเบียงบ้านอยู่เทิงๆนะพี่น้อง แต่ก่อนก็บ่ได้ลงมาปลูกข้างล่างจังซี่เนาะ บัดที่นี่ปลูกอยู่ข้างเทิงมันก็เป็นดอกอยู่เออมันเป็นดอกมันก็ติดหน่วยอยู่เด้พี่น้องมันติดหน่วย แบบมันก็ติดอยู่แบบว่ามันก็โลนแน่ติดแน่น่ะมันแต่ว่ามันก็ยังมีหน่วยให้กินจังซี่น่ะพี่น้อง เริ่มบัดที่นี่ เริ่มบัดที่นี่ข่อยลงมาปลูกข้างล่างปีนี้ปีที่สอง ปีนี้ปีที่สองเนาะ ปีที่แล้วบักเขียข่อยต้นบักงามบักเขียข่อย เอ่อปลูกยี่สิบกว่าต้นน่ะ ข่อยก็ปลูกไว้ตรงโซนนี่ ปีที่แล้ว ปีนี้ได้ย้ายมาปลูกโซนนี้เนี่ย พี่น้องเห็นบ่แดดส่องบ่ น่ะ ข่อยย้ายมาปลูกตรงนี้แต่ว่าบักเขียงามคือหยังเนี่ยพี่น้องบัดที่นี่มันบ่มันมันบ่ติดหน่วยมันโลนเอาเข้าเข้าประเด็นเลยเนาะเข้าประเด็นเข้าประเด็นเลยว่า ข่อยเอาดอกตัวผู้มาจี้ดอกตัวแม่มันจะมีดอกตัวผู้ตัวแม่อยู่ในช่อเดียวกันเนาะดอกหอมบัง มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ หอมไทยนี่ปลูกไว้นี่ เหลือสองต้นนี่ อัน ตัวผู้กับตัวแม่มันอยู่ในอันเดียวกันพี่น้องช่อเดียวกันแล้วบัดที่นี่ ข่อยก็เอาเด็ดดอกตัวผู้มาจี้ดอกตัวแม่ เด็ดตัวผู้มาจี้ตัวแม่มันก็โลนอยู่คือเก่าพี่น้องมันก็โลนอยู่คือเก่า แล้วบัดที่นี่ข่อยแก้ปัญหามืออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วข่อยเฮ็ด เอ่อแต่ว่าปุ๋ยจุลินทรีย์ข่อยน่ะมีอยู่ข่อยเฮ็ดไว้ข่อยเฮ็ดไว้ซุปีปุ๋ยจุลินทรีย์ข่อยใส่สองอาทิตย์เทื่อ หรือว่าสามอาทิตย์เทื่อ ข่อยสิหด หดน้ำดินเนาะปุ๋ยจุลินทรีย์ แล้วบัดที่นี่ มันก็ยังบ่ติดดอกพี่น้องมันก็ยังโลนอยู่ บัดที่นี่อาทิตย์ที่แล้วข่อยเฮ็ดปุ๋ยฮอร์โมนไข่ ข่อยเฮ็ดปุ๋ยฮอร์โมนไข่แล้ว ข่อยหดไปได้สองเทื่อ พี่น้องเบิ่งนี่แต่ว่าวิธีเฮ็ดฮอร์โมนไข่ข่อยยังอ่า นี่ นี่คือปุ๋ยฮอร์โมนไข่นะพี่น้องนี่ ข่อยเฮ็ดวังอาทิตย์ที่แล้วแล้ว อ่าข่อยเฮ็ดมื้อวัน ข่อยเฮ็ดมื้อวันพฤหัส พฤหัส ศุกร์เสาร์ วันอาทิตย์ นี่ข่อยเฮ็ดไว้ แล้วบัดที่นี่ ข่อยเฮ็ดปุ๋ยฮอร์โมนไข่แล้วแล้วข่อยเอามาใส่บัว พี่น้อง พอได้สามมื้อแล้วข่อยใส่บัวแล้วข่อยก็หด บัวอันนี้มันบัวอันนี้มันบัวห้าลิตรเนาะพี่น้องห้าลิตร ห้าลิตรข่อยใส่สองฝา ข่อยใส่สองฝาพี่น้องนี่ใส่สองฝาสองสองฝาขวดมันนี่ล่ะ แล้วข่อยก็หด หดไปได้ข่อยหดมื้อวันอาทิตย์มื้อหนึ่ง หดวันอาทิตย์ เพราะว่าข่อยหมักได้สามมื้อเนาะข่อยหมักสามมื้อแล้วข่อยวันอาทิตย์ข่อยหดแล้วก็มื้อวานนี่อีกมื้อวานวันอาทิตย์แล้วก็มาวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนาะ ข่อยก็หดวันพุธอีกเที่ยหนึ่งพี่น้องข่อยหดสองเที่ยปรากฏว่าพี่น้องปรากฏว่า มันเริ่มติด พี่น้องข่อยว่ามันติดเด้อนี่เบิ่งซอยข่อยแหน่ นะ มันติดบ่พี่น้องใส่เจ้าเห็นหน่วยเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่น่ะ นี่นี่หน่วยมัน เออ ข่อยว่ามันติด นี่อีก แล้วก็สิให้หมู่เจ้าเบิ่ง นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่ ข่อยว่ามันติดหน่วยได้นี่ มันติดแล้วแหม นี่ ปรากฏว่ามันติดติด มันติดแทบสุดต้นพี่น้อง สองสามต้นนี่ที่ว่ามันข่อยหดมันมันติด นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ติดแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อข่อยจะให้เบิ่งนั่นเห็นบ่ เห็นหน่วยบ่พี่น้องน่ะ นี่หน่วยมัน ติดแล้วพี่น้อง ข่อยหดสองเทื่อ ข่อยหดสองเทื่อปรากฏว่ามันติด อันนี้ข่อยก็ว่ามันติดติดนี่ เพราะว่ามันขวนเขียว เพราะว่ามันขวนเขียว ปกติถ้ามันติโลนน่ะมันติขวนเหลืองแล้วมันก็โลน อันนี้ข่อยก็ว่ามันติดแล้วเนี่ยต้นนี้นี่หน่วยนี้ข่อยก็ว่ามันติดแล้วเด้ นี่ อืม ปรากฏที่ว่าข่อยข่อยหดมา ข่อยหดมาอยู่ข่อยหดสองเทื่อ ข่อยหดสองเทื่อปรากฏว่ามันติดลูกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่า ค่อยจะเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่ามันมันมันสิเป็นหน่วยใหญ่ให้ข่อยบ่ แล้วมื้อเช้านี่ข่อยหดพริก นี่ มื้อเช้านี่ข่อยเอาใส่บัว หดพริก นี่พี่น้อง ดอกพริก บักพริกก็งาม ข่อยหดพริกมื้อเช้านี่ บักพริกก็เริ่มบักพริกก็ เป็นหน่วยเด้ติดหน่วยแล้ว ดอกมันโลนพี่น้องเห็นบ่ บักพริกดอกก็โลนเต็มอยู่พี่น้องเนี่ย ดอกมันโลน บักพริกดอกก็โลนพี่น้อง โลนใต้ต้นเต็มดอกบักพริก ข่อยที่นี่บักพริกข่อยก็หดข่อยก็เอา เอาใส่บัวแล้วข่อยก็หดยามมื้อเช้าตอนเช้ายามมื้อเช้าเจ็ดโมงแปดโมงเอาใส่บัวหด เอาน้ำใส่บัวแล้วก็เอามาหดพี่น้อง ปรากฏว่าพริกก็เป็นหน่วย ดอกก็ดกหน่วยก็เริ่มดกแล้วพี่น้องบ่โลนแล้ว เออบ่โลน อันนี้แค่หดแค่สองเทื่อได้พี่น้องหดแค่สองเทื่อ ข่อยผสมแล้วข่อยหดสองเทื่อปรากฏว่ามันติดหน่วย มันติดหน่วยมันติดดอก ติด ดอกกระดก อยู่แดดกระฮ้อนตัว นะ บักพริกข่อย ก็เริ่มติดหน่วย แล้วก็เริ่ม ดอกดก เบิ่งยามมื้อเช้าดอกบานเต็ม อันนี้มันสายมาแล้วเนาะมันสี่โมงกว่าแล้วพี่น้องสี่โมงเช้าแล้ว ตอนเช้าตื่นมาอ่าดอกขาวเต็มพี่น้อง ปกติข่อยข่อยตื่นเช้ามาดอกพริกมันสิบ่ค่อยขาว อืมมาที่นี่ข่อยหดปุ๋ยฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ ดีอีหลีพี่น้องยอมรับยอมรับหดสองเทื่อ หดสองเทื่อเห็นผลทันตาเลย จากบักเขียบ่ติดหน่วยก็ติด แล้วจากบักพริกดอกโลนๆบักเขือดอกโลนๆหดไปสองเที่ยปรากฏว่าเออ บักเขือก็เริ่มขวัญบ่โลนแล้วบักเขือก็เริ่มเริ่มเห็นหน่วยน้อยแล้วพี่น้อง แต่ก่อนน่ะมันเป็นดอกมาดกดกแล้วมันก็โลนดอกแล้วก็โลนพอดอกมันยุบแล้วมันก็โลนจั่งซี้พี่น้อง ข้อยเลยว่าโอ๊ยปีนี้ข้อยสิได้กินบักเขือบ่ปีที่แล้วข้อย ปีที่แล้วข้อยอั่นเอาดอกตัวผู้จี้ดอกตัวแม่มันก็โลน ข้อยเฮ็ดเบิดปัญญาเฮ็ดข้อยใส่ปุ๋ยหยังค่ะข้อยหมักปุ๋ยจุลินทรีย์ไว้เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ข้อยหมักปุ๋ยจุลินทรีย์ไว้จากกี้จะร่อนน่ะน้ำแดงดำปื้อปื้อพู้นน่ะ พู้นน่ะ น้ำแดงดำปื้อปื้ออันนี้ห้อยข้อยหดกระปุกนี่ข้อยใส่แล้วเนาะเบิ่งน้ำดูพู้นน่ะดำปื้อปื้อ อืม ข้อยหดปุ๋ยจุลินทรีย์ถามว่าปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มันช่วยมันช่วยให้พืชผักงามพี่น้อง มันงามอีหลีเดะหดไปนี่งามเฮาหดดินบ่ได้หดใบหดยอดเนาะแต่ว่าปุ๋ยฮอร์โมนไข่นี่เอาใส่บัวหดหดใบมันเลยพี่น้องหดใบแต่ว่าปุ๋ยจุลินทรีย์ข้อยเอาหดรากหดดิน นี่ล่ะจ้าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะพี่น้องประเทศเยอรมันปลูกพริกปลูกผักกินเองจะเจอปัญหาหนึ่งความหนาวความเย็น สองอ่าอากาศ อากาศอยู่นี่ยามมื้อคืนสิเย็นยามมื้อเว็นก็เย็นมันก็อยู่ที่สิบเจ็ดสิบแปดองศาถามว่าร้อนบ่มันบ่ได้ร้อนพี่น้อง แต่ว่าอยู่บ้านนี้เมืองนี้ มันอยู่ส่ำนี้ล่ะหน้าร้อนพี่น้องหน้าร้อนเต็มที่น่ะสามสิบองศาสามสิบเอ็ดองศาก็ส่วนน้อยพี่น้องส่วนน้อย ส่วนน้อยจั่งสิมาสามสิบ สามสิบเอ็ด แต่ว่าส่วนที่ยืนหลักเลยน่ะอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าพี่น้องหน้าร้อนเด้หน้าร้อนอืม มีสามสิบหกองศาอยู่สองมื้อวันอาทิตย์วันสองอาทิตย์ก่อนสามสิบหกองศาอยู่สองมื้อ นอกนั้นก็มีเต็มที่ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ เดี๋ยวมาเมื่อวานนี่สามสิบเอ็ดองศาแต่ว่าปีนี้แล้งเด้อจ้ะปีนี้ฝนบ่ตกเห็ดบ่ได้เห็ดบ่มี ข้อยปลูกผักอีตอกอีตูไว้เต็มหัวละพอกหัวละพา มันหักบ่มีเห็ดพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายทองให้เด้อจ้าแก้ปัญหาดอกบักเขือโลนดอกพริกโลนจ้าด้วยปุ๋ยฮอร์โมนไข่เด้อจ้า